ฟ้าลิขิต ด่วนกลับตาลปัตรสาวไทยได้ไปชิงแชมป์โลก เสียงเฮดังก้องทั่วสนามเมื่อกรรมการเป่านกหวีดสุดท้ายในเกมนัดชี้ชะตา ความฝันของสาวไทยที่หลายคนเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันกลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาในค่ำคืนนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมชาติหญิงไทยจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคมหาศาลและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลหญิงของชาติได้อย่างงดงามขนาดนี้ คำว่า ฟ้าลิขิต ดูจะไม่เกินจริงแม้แต่น้อยเพราะจากวันที่พวกเธอเริ่มต้นด้วยศูนย์ สู่วันที่ยืนอยู่บนเวทีระดับโลก ทุกหยาดเหงื่อและน้ำตาที่หลั่งออกมามีความหมายอย่างยิ่งใหญ่ หลายปีก่อนหน้านี้ทีมฟุตบอลหญิงไทยยังคงถูกมองว่าเป็นเพียงทีมเล็กในเอเชียที่พอมีฝีมือแต่ยังไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงใหญ่ได้ การขาดทุนทรัพย์การขาดการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน และความไม่ต่อเนื่องในการพัฒนาเป็นอุปสรรคสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปคือ หัวใจของความมุ่งมั่น พวกเธอยังคงฝึกซ้อมแม้ไม่มีสนามซ้อมที่ดีพอ วิ่งในแดดร้อนจนผิวไหม้ตากฝนจนหนาวสั่น และผ่านเสียงวิจารณ์มากมายที่ตั้งคำถามว่า ฟุตบอลหญิงไทยจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่คืนนี้คำตอบนั้นถูกประกาศออกมาเสียงดังชัดเจนทั้งในสนามและทั่วโลกออนไลน์ เมื่อทีมชาติหญิงไทยสร้างปรากฏการณ์สุดเหลือเชื่อด้วยการคว้าชัยชนะในรอบรองชนะเลิศแบบพลิกล็อกเหนือคู่แข่งตัวเต็งจากยุโรป ชัยชนะที่ไม่มีใครคาดคิดกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกแชร์ไปทั่วประเทศ สื่อหลายสำนักใช้คำเดียวกันว่า ปาฏิหาริย์ แต่สำหรับสาวไทยทุกคนพวกเธอไม่ได้มองว่ามันคือปาฏิหาริย์ แต่มันคือผลลัพธ์ของความพยายามที่ไม่เคยยอมแพ้ ภาพหลังจบเกมเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข แฟนบอลไทยที่อยู่ในสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับนักเตะหญิงทุกคน เสียงเพลงชาติไทยถูกเปิดขึ้นกลางสนามต่างแดน ผู้เล่นหลายคนร้องไห้ขณะกอดธงชาติไว้แน่น พวกเธอรู้ว่าการได้ไปชิงแชมป์โลกไม่ใช่แค่ความสำเร็จของทีม แต่เป็นความภาคภูมิใจของทั้งประเทศ เป็นสัญลักษณ์ว่าผู้หญิงไทยก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ด้วยสองเท้าของตนเอง ย้อนกลับไปในช่วงรอบแบ่งกลุ่มทีมไทยเริ่มต้นด้วยการแพ้สองนัดติด สื่อบางสำนักเริ่มหมดหวังแต่โค้ชใหญ่ของทีมกลับพูดกับลูกทีมด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เราอาจเริ่มต้นได้ไม่ดีแต่จงจำไว้ว่าเรายังมีเวลาให้เขียนตอนจบของเรื่องนี้เอง คำพูดนั้นกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ เกมต่อมาทีมไทยเล่นด้วยหัวใจที่เกินร้อย พลิกสถานการณ์กลับมาเก็บชัยชนะต่อเนื่องจนทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อย่างปาฏิหาริย์ เบื้องหลังความสำเร็จนั้นไม่ได้มีเพียงนักเตะ แต่ยังมีทีมงานเบื้องหลังจำนวนมาก ทั้งโค้ชฟิตเนส นักกายภาพบำบัดแพทย์ประจำทีมและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทุกอย่างอย่างละเอียด ทีมไทยไม่ได้มีงบประมาณมากมายเหมือนชาติใหญ่ๆ แต่ทุกคนมีหัวใจเดียวกันคือทำทุกอย่างเพื่อชาติ สปิริตแบบไทยๆที่ผสมระหว่างความอดทนและความอ่อนโยนถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น หนึ่งในดาวเด่นของทีม มะลิสิริการ กองหน้าวัยเพียง ยี่สิบ ปีกลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนนี้เมื่อเธอยิงประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษ ประตูนั้นไม่ได้เป็นแค่ลูกยิงธรรมดา แต่มันคือการประกาศศักดาว่าฟุตบอลหญิงไทยสามารถต่อกรกับทีมระดับโลกได้อย่างแท้จริง หลังจบเกมเธอให้สัมภาษณ์ว่า หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะได้ยิงประตูนี้ แต่หนูเชื่อว่าถ้าเราสู้เต็มที่ ฟ้าจะเปิดทางให้เราเอง คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลทันทีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟ้าลิขิตสาวไทยไปชิงโลกติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ ความสำเร็จนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศ โรงเรียนหลายแห่งเริ่มจัดกิจกรรมฟุตบอลหญิงเพิ่มขึ้น สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศว่าจะเพิ่มงบประมาณสนับสนุนฟุตบอลหญิงมากขึ้นกว่าเดิม ภาพของนักเตะหญิงไทยถูกนำไปติดในห้องเรียน เพื่อให้เด็กผู้หญิงรู้ว่าพวกเธอก็มีสิทธิ์ฝันได้เหมือนกัน ในอีกด้านหนึ่งโลกออนไลน์ต่างยกย่องหัวใจนักสู้ของทีมนี้ หลายคนย้อนดูเส้นทางตั้งแต่รอบคัดเลือก ที่ทีมไทยต้องเดินทางไปแข่งในประเทศที่อากาศหนาวจัด บางนัดเล่นในสภาพสนามที่ไม่เหมาะสม แต่พวกเธอก็ไม่เคยบ่นไม่เคยยอมแพ้ทุกครั้งที่ล้มลงพวกเธอลุกขึ้นใหม่ด้วยรอยยิ้มเพราะรู้ว่าทุกก้าวที่เดินนั้นกำลังพาประเทศไทยเข้าใกล้เวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ความพลิกผันในครั้งนี้ถูกเรียกว่า กลับตาลปัตรอย่างแท้จริงเพราะก่อนการแข่งขันรอบรองไม่มีสื่อใดกล้าฟันธงว่าทีมไทยจะผ่านไปได้ แต่เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น โลกทั้งใบก็ต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของกีฬาแต่เป็นชัยชนะของความศรัทธาในศักยภาพของมนุษย์ ในหมู่แฟนบอลที่ตามเชียร์มาตลอด มีผู้สูงอายุคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า ผมดูฟุตบอลมาทั้งชีวิตไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้เห็นลูกหลานผู้หญิงของเรายืนบนเวทีโลก มันไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลอย่างเดียว แต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ คำพูดนี้สะท้อนใจหลายคนที่เคยคิดว่าฟุตบอลหญิงเป็นเรื่องรอง วันนี้ไม่มีใครคิดเช่นนั้นอีกต่อไป ช่วงค่ำหลังเกมจอมพลิกชะตาอย่าง โค้ชอรัน ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่เคยเชื่อในปาฏิหาริย์ผมเชื่อในความพยายามของเด็กไทย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้มาจากหยาดเหงื่อของพวกเขาทั้งนั้น น้ำเสียงของโค้ชเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เขาเผยว่าทีมนี้ใช้เวลาเตรียมตัวมากกว่า สอง ปีเต็มแม้บางช่วงไม่มีสนามซ้อมไม่มีงบเดินทางแต่ทุกคนก็รวมใจช่วยกันจนสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ คืนวันแห่งชัยชนะนี้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์กีฬาของไทยอย่างยิ่งใหญ่ สื่อต่างประเทศหลายแห่งเช่น บี บี ซี อี เอส พี เอ็น และ The Guardian ต่างลงข่าวเชิดชูทีมไทยโดยพาดหัวว่า Thailand's Miracle และ Destiny Call for Thai Women มีนักวิเคราะห์บางรายถึงกับกล่าวว่า ทีมไทยชุดนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการฟุตบอลหญิงเอเชีย ในบ้านเกิดของนักเตะหลายคนเสียงกลองและประทัดดังสนั่นชาวบ้านจัดขบวนแห่ฉลองบางคนร้องไห้เพราะดีใจที่เห็นลูกหลานของตนสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้ สื่อไทยถ่ายทอดสดบรรยากาศการฉลองจากหลายจังหวัดพร้อมกัน มันเป็นภาพที่อบอุ่นและสะเทือนใจ เพราะนี่คือความสุขของทั้งชาติที่เกิดจากความพยายามของทีมเล็กๆที่ไม่เคยยอมแพ้ เมื่อมองย้อนกลับไปทุกอย่างดูเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วจากฟ้า การเริ่มต้นจากศูนย์การผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากการโดนดูถูกและสุดท้ายได้ไปยืนบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เหมือนโชคชะตาได้ตอบแทนพวกเธอที่ไม่เคยหยุดฝัน ฟ้าลิขิตให้สาวไทยชุดนี้เป็นตัวแทนของความหวังของผู้หญิงทั่วโลก ในช่วงท้ายของบทสัมภาษณ์ทีมกัปตันกล่าวประโยคที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกซาบซึ้งว่า เราคือทีมเล็กจากประเทศเล็กแต่หัวใจของเรายิ่งใหญ่กว่าความกลัวทุกอย่าง เราเล่นเพื่อประเทศไทยเพื่อเด็กหญิงทุกคนที่กลัวจะเริ่มต้น จงเริ่มเลยเพราะฟ้าอาจลิขิตให้คุณประสบความสำเร็จแบบที่คุณไม่เคยคิด หลังจากนี้ทีมไทยจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามใหญ่ระดับโลก แฟนบอลหลายล้านคนทั่วประเทศเตรียมพร้อมส่งแรงใจ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าทีมไทยอาจเป็นม้ามืดที่ไปถึงแชมป์ก็ได้ เพราะเมื่อหัวใจของทีมรวมกันเป็นหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความสำเร็จของทีมฟุตบอลหญิงไทยครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ความฝันไม่เคยใหญ่เกินไปสำหรับคนที่กล้าจะฝัน และไม่เคยไกลเกินเอื้อมสำหรับคนที่ไม่หยุดพยายาม พวกเธอพิสูจน์แล้วว่า ความมุ่งมั่น สามารถเอาชนะ ความเป็นไปไม่ได้ ได้อย่างแท้จริง ค่ำคืนนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงค่ำคืนของฟุตบอล แต่มันคือค่ำคืนแห่งความหวังของคนไทยทั้งชาติ วันที่โลกได้เห็นว่าคำว่า หญิงไทย ไม่ได้หมายถึงความอ่อนโยนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงพลังความเข้มแข็งและศรัทธาในสิ่งที่ทำฟ้าลิขิตหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่สิ่งที่แน่ๆคือทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะหัวใจของพวกเธอ และเมื่อเพลงชาติไทยดังขึ้นอีกครั้งในเวทีโลก เสียงร้องนั้นจะดังก้องกว่าครั้งไหนๆเพราะมันไม่ใช่เพียงเสียงแห่งชัยชนะ แต่มันคือเสียงแห่งศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังสาวไทยผู้กล้าหาญเหล่านี้ นี่คือเรื่องราวขององค์การกลับตาลปัตรที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาไทย เรื่องราวของฟ้าลิขิตที่กลายเป็นจริงด้วยน้ำมือของพวกเธอเอง สาวไทยที่กำลังจะไปชิงแชมป์โลก